สวัสดีพี่เพื่อนชาว TikTok และก็สวัสดี FC ครอบครัวสดชื่นท่านนะวันนี้ก็เจอกับพีเตอร์วันนะวันนี้ก็คัดให้คู่เหมือนเดิมนะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันฝากกดไลค์กดแชร์กดเคาะหน้าจอให้หน่อยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ต้าหรือว่าฝากกดติดตามให้หน่อยแล้วกันผมจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแบบนี้เนาะโอเคนะผมไปดูผลงานของเมื่อวานกันเลยดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างผลงานของเมื่อวานเนาะพี่เนาะทางด้านของอิตาลีนะเมื่อวานก็จบกันไปที่2-0นะผมก็ถือว่าสดชื่นกันไปเต็มๆเลยทีเดียวนะทางด้านของอิตาลีเมื่อวานและก็ทางด้านของ บาเยร์นนะเมื่อวานก็จบไปที่3-1ก็ถือว่าสดชื่นกันไปและก็ทางด้านของฮูเอสกาเมื่อวานก็จบไปที่3-0และก็ทางด้านของเลบันเต้นะเมื่อวานก็จบไปที่3-2ถือว่าสดชื่นไปและก็ทางด้านของมิลาเดสเมื่อวานก็จบไปที่0-0ก็ถือว่าหูขาดกันไปนะและก็ทางด้านของซานเดลต้านะผมเมื่อวานก็โอ้โหเจ็บทีเดียวนะ3-1และว่า2-1นั่นเองนะก็ถือว่าสดชื่นไปเนาะพี่น้องใครที่ตามในผลงานของเมื่อวานผมก็แสดงความยินดีด้วยกันนะฮะและก็ชุดการนะเมื่อวานทางด้านของบายาโดลิดและก็ทางด้านของเรบันเต้และก็ทางด้านของมิลาเดสเมื่อวานก็หูขาดไปนมก็ถือว่ายังสดชื่นนั่นเองนะทั้งตัวนี้ทั้งชุดการนมแตกเต็มเปี่ยมเต็มมาครบเครื่องเลยทีเดียวนะใครที่สนใจอยากเข้าคุยกันหรือว่าอยากมาสัมผัสความสดชื่นในครอบครัวเนาะพี่น้องก็ปัดขวาเข้าไปนมทางเข้าอยู่หน้าช่องนะผมไปที่แอปเขียวนะผมก็เพื่อนๆผมมาแล้วก็กดก้าวเข้ามารับกันความสดชื่นในครอบครัวแน่นอนนะใครที่สนใจนะผมบอกเลยว่าค่ำคืนนี้ห้ามพลาดแน่นอนนะโอเคนะผมเราไปดูทางด้านคู่แรกกันนมในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นด้านของไซปรัสผมจะเปิดบ้านรับการเยือนทางด้านของเซอร์เบียนะคู่นี้ก็ยกให้ไปทางด้านของเซอร์เบียนะผมทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ 1.5 เมื่อเช้า ตอนนี้ขยับไหลขึ้นไปแล้วที่ 1.75 นะสถิติ head to head 2เกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของเซอร์เบียเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าเกมในบ้านไม่ว่าเกมในบ้านในผลงานล่าสุดเอาชนะไปได้2-1ส่วนผลงานทางด้านของไซปรัสตลอด5เกมที่ผ่านมาชนะไป1เกมเสมอ1และก็แพ้ไปถึง3เกมโดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเละพอสมควรเลยส่วนผลงานทางด้านของเซอร์เบียเกมออกเบียนะตลอด5เกมที่ผ่านมาลงแพ้ไป3เกมชนะ1และก็เสมอ1โดยภาพรวมก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะแพ้มากกว่าทางด้านของเซอร์เบียเกมออกเบียช่วงนี้และก็ผลงานล่าสุดโดนทางด้านของรัสเซียลงยำไปที่ 4-0 และก็โดนทางด้านของเบลเยียมยำไปที่1-0ในครั้งนี้ผมมองว่าทางด้านของเซอร์เบียเกมช่วงนี้บอกเลยว่าเกมออกเบียนก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะดูดีเหมือนกันแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยมันค่อนข้างที่แย่เพราะฉะนั้นแล้วในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าทางด้านของเซอร์เบียเปิดเลยมาเพียงแค่ 1.5 หรือว่า 1.75 ผมมองว่าในค่ำคืนนี้เล่นนอกบ้านสบายๆแล้วกันนะในค่ำคืนนี้ให้มองเป็นทางด้านของเซอร์เบียนอกบ้านเริ่มนมในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าบุกไปเก็บชัยชนะกลับบ้านได้อย่างแน่นอนนะและก็เก็บ3แต้มกลับบ้านได้อย่างแน่นอนนมทางด้านของเซอร์เบียในค่ำคืนนี้ นะและก็คู่ที่2นะผมในครับคืนนี้ให้มองไปทางด้านของมอนเตเนโกรสผมเปิดบ้านนะกับทางด้านของมาซิโนเนียนะผมคู่นี้ก็ยกคำทางด้านของมอนเตเนโกรสไปทางที่เปรียบกว่าเมื่อเช้าเปิดมาที่เสมอนะตอนนี้ขยับไหลขึ้นไปแล้วที่ปอบาตมสถิติ head to head 2เกมที่ผ่านมานะผมเป็นทางด้านของมาซิโนเนียนะผมเก็บชนะไปได้ทั้ง2เกมเลยนะเกมเล่นในบ้านทั้ง2เกมต้องย้อนไปในปี 2015 หรือว่า 2010 ในผลงานล่าสุดเอาชนะไปได้4-1เล่นในบ้านตัวเอง ส่วนผลงานทางด้านของมอนเตเนโกรตลอด5เกมที่ผ่านมาชนะไป3เกมแพ้1และก็เสมอ1โดยภาพรวมช่วงนี้บอกเลยว่าเก็บชัยมาได้อย่างต่อเนื่องเลยในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านของลิทัวเนียไปที่ 2-0 ส่วนผลทางด้านของมาซิโดเนียเก็บเอาเบียร์นะตลอด5เกมที่ผ่านมาชนะไป1เกมและก็แพ้ไป4เกมที่ผ่านมานะแพ้ไปยับเยินและผลงานล่าสุดก็แพ้ทางด้านอิตาลีไป5-2ในค่ำคืนนี้ผมมองว่าทางด้านของมอนเตเนโกรมันเปิดเลยมาแบบนี้ผมก็ถือว่ามันไม่น่าสนใจเท่าไหร่ในค่ำคืนนี้ให้มองไปทางด้านของมาซิโดเนียได้เลยนะนอกบ้านในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าบุกไปเก็บชัยชนะกลับบ้านได้อย่างแน่นอนนะและก็นะถ้าเสมอไปแล้วค่ำคืนนี้ก็ได้ไปหูข้างหนึ่งด้วยกันนะผมทางด้านของมาซิโดเนียและก็คู่ที่3ค่ำคืนนี้ให้มองเป็นทางด้านของสวีเดนแล้วกันนะจะเปิดบ้านและทางด้านของแอลเบเนียนะคู่นี้ก็ยกทางด้านของสวีเดนเป็นทางที่เปรียบกว่าเมื่อเช้าเปิดมาที่ 0.5 ตอนนี้ขยับไหลขึ้นไปแล้วที่1ทั้งตัวสถิติ head to head ในผลงานล่าสุดเป็นทางด้านของสวีเดนนะผมเก็บได้บ้านตัวเองนะเก็บชนะไปได้4-1เลยนะแล้วก็ผลงานล่าสุดเนี่ยเก็บได้บ้านทางด้านของสวีเดนตลอด5เกมที่ผ่านมานะผมแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนั้น4เกมที่ผ่านมาเก็บชัยทั้งหมดเลยผลงานล่าสุดเอาชนะเอสโตเนียไปที่2-0 แล้วก็เอาชนะทางด้านของมอลโดวาไปที่3-1โดยภาพรวมทางด้านของสวีเดนเกมในบ้านบอกเลยว่าโหดจัดๆเลยส่วนผลงานทางด้านอเมริกาเกมออกเบียร์5เกมหลังนมชนะไป1เกมเสมอไปถึง3แล้วก็แพ้1ได้คู่ภาพรวมก็ถือว่ามันค่อนข้างจะเสมอมากกว่าในครั้งนี้จะออกไปเยือนอย่างทางด้านของสวีเดนฟอร์มช่วงนี้กำลังที่จะดูเดือดในครั้งนี้บอกเลยว่าทางด้านของสวีเดนเกมในบ้านในครั้งนี้ไม่น่าแพ้แน่นอนในครั้งนี้รับประกันความสดชื่นทางด้านของสวีเดนนะครับแนะนำให้กดไปที่ 0.5 นะครับนะ1เมล็ดได้หูข้างหนึ่งไป และก็คู่ที่4นะผมนะครับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านคอฟเคเบิร์แล้วผมจะเปิดบ้านนักเป็นทางด้านของอีควาทอเรียลกินีนะผมคู่นี้ก็ยกทางด้านของเคเบิร์ดประธานแบบกว่าเปิดมาที่ครึ่งช่วงตัวทำสถิติ head to head 2เกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของเคเบิร์ดแล้วผมเก็บชนะไปได้ทั้ง2เกมเลยไม่ว่าเกมเล่นในบ้านไม่ว่าเกมเล่นนอกบ้านก็ถือว่าเก็บชัยทั้งหมดเลยนะส่วนผลงานทางด้านของเล่นในบ้าน5เกมหลังเราชนะไป2เกมเสมอ2แรกก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านของกายอานาไปที่1-0ส่วนผลงานทางด้านของ อีเควทอเรียนะผมเก็บออกเบียน5เกมหลังเนี่ยชนะไป2เกมเสมอ1แรกก็แพ้ไปถึง2เกมในครั้งนี้ผมมองว่าทางด้านของอีควอเรียฟอร์เบียนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจแล้วกันนะแล้วก็จะมาเจอกับทางด้านของเคเวิร์กในครั้งนี้ถึงฟอร์มทางด้านของเคเวิร์กจะเล่นดีนอกบ้านหรือว่าในบ้านก็ตามนะในครั้งนี้มาเจอกับทางด้านของอีควอทอเรียในครั้งนี้ผมมองว่าทางด้านของพระรองอย่างทางด้านของนอกบ้านในครั้งนี้ยันไหวหน่อยนะครับให้คืนนี้ไปมองให้เป็นทางด้านของนอกบ้านได้เลยนะผมในค่ำคืนนี้ แรกก็คู่ที่5แล้วกันนะผมนะครับวันนี้ให้มองไปทางด้านของกินีนะผมจะเปิดบ้านทางด้านของเบอร์เวลด้านะคู่นี้ก็ยกทางด้านของกินีทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ 2.5 เลยนะเปิดมาแบบนี้นะผมก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยนะไปดูผลงานกันดีกว่าผลงานทางด้านของกินีนะผมเกมเล่นมาเอง5เกมที่ผ่านมาผมชนะไป2เกมเสมอ2แรกก็แพ้1ในผลงานล่าสุดเสมอกับทางด้านของกราบองไป 1-1 และก็เอาชนะทางด้านของเซเนกัลไปที่1-0ถ้าเอาชนะทางด้านของกินีเนี่ยก็ถือว่าเอาชนะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่และก็ผลงานทางด้านของเบอร์มิวด้าเกมออกเบียน5เกมหลังผมชนะมา1เกมแรกก็แพ้ไปติดๆเลย4เกมติดนะในค่ำคืนนี้ทางด้านของเบอร์บิน่าเกมก็ถือว่ามันยันเสมอก็ถือว่าได้นะครับนะในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าทางด้านของกินีมันเปิดมาค่อนข้างที่สูงเลยนะ 2.25 เลยนะถ้ามันเอาชนะผมมองว่าชนะไม่ขาดแน่นอนในค่ำคืนนี้ให้มองไปทางด้านของเบอร์บิวด้านอกบ้านได้เลยนะผมในค่ำคืนนี้เป็นพระรองแล้วกันนะส่วนทางด้านคู่ท้ายนะผมในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นด้านของโบลิเวียแล้วผมจะเปิดบ้านแล้วกันทางด้านออโรรานะคู่นี้ก็ยกทางด้านของโบลิเวียนะประธานได้เปรียบกว่าเปิดมาที่1ทุกตัวนะหรือว่า 1.25 เลยนะตอนนี้มันขยับแล้วขึ้นไป ส่วนผลงานทางด้านของสถิติ head to head ในเกมนี้ก็จะเป็นเกมแรกนั่นเองนะที่เคยเจอส่วนผลงานทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างโบลิเวีย 5 เกมหลังเนี่ยชนะไป 1 เกมแพ้ไป 3 และก็เสมอในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านของเปรูไปเพียงแค่2-0และก็ไปแพ้ทางด้านเอกวาดอร์ไป 2-1 และก็ไปแพ้ทางด้านอาร์เจนตินาไปที่3-0โดยภาพรวมนะทางด้านของอาโบลิเวียเพิ่งจะมาดูดีเพียงแค่เกมล่าสุดเท่านั้นส่วนผลงานทางด้านของอาราตลอด 5 เกมที่ผ่านมานะผมยังมองหาชัยไม่เจอเลยเป็นการแพ้ไป 3 เกมและก็เสมอ 2 ในผลงานล่าสุดเสมอกับทางด้านแอฟริกาไปที่ 1-1 และก็ไปแพ้ทางด้านของโรมาเนียไป 4-0 และก็ไปแพ้ทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ไปที่3-0ในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าทางด้านของอันดอร่ายังเสมอได้ก็น่าสนใจครับผมในค่ำคืนนี้ให้มองไปทางด้านของอันดอร่านอกบ้านแล้วกันนะถ้าชนะทางด้านของ โบลิเวียในคราวนี้ผมมองว่าชนะแบบเฉือนๆนะชนะไม่ขาดแน่นอนนะครับคืนนี้ให้เป็นพระรองอย่างทางด้านของอาราแล้วกันนะแนะนำให้กดไปที่ 1.25 หรือว่า 1.5 นะผมรับประกันความสดชื่นแน่นอนนะผมทางด้านของอาราในค่ำคืนนี้โอเคนะและก็ชุดทำการ3แล้วกันนะผมในค่ำคืนนี้ค่อนข้างที่ชอบเป็นทางด้านของนอกบ้านทั้งหมดเลยนะในค่ำคืนนี้ตัวแรกเลยนะให้มองไปทางด้านของมาซิ โดเนียนะผมในค่ำคืนนี้นอกบ้านนะและก็ตัวที่2นะผมในค่ำคืนนี้ให้มองไปทางพระรองอย่างทางด้านของเบอร์บิวด้าได้เลยนะเบอร์มิวด้า และก็ตัวที่3นะให้มองไปทางด้านของ อันดอร่าได้เลยนะฮะในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าสบายสบายแน่นอนนะนอกบ้านในค่ำคืนนี้ค่อนข้างที่ชอบมากเลยนะตัวแรกนะทางด้านของเซอร์เบียตัวที่2ทางด้านของมาซิโดเนียและทางด้านของตัวที่3สวีเดนทางด้านของตัวที่4ทางด้านของเอกวาทอเรียกินีและก็ทางด้านคู่ที่5เป็นทางด้านของเบอร์มิวด้าและก็คู่ที่6เป็นทางด้านของอันดอร่าในค่ำคืนนี้ก็ฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจด้วยกันนะใครที่สนใจอยากเข้าคุยกันนะดูว่าอยากเข้าครัวสดชื่นนั่นเองนะก็ตามเข้าไปหน้าช่องนะปัดขวาเข้าไปมีทางเข้าอยู่หรือว่าไปที่แอปเขียวนะผมเพื่อนๆผมมาและก็อย่าลืมกดก้าวเข้ามาด้วยกันนะลองมาสัมผัสในครอบครัวของเราดูนะว่าความสดชื่นในครอบครัวของเรามันเป็นไงนะสำหรับวันนี้ก็ขอต้อนรับกันแล้วกันนะเจอกันในครอบครัวเราขอบคุณครับ